สวัสดีครับมาพบพ้อกับบ่าวสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเงินเดือนออกพี่น้อง ครับกะไปในเมืองมามื้อนี้ไปในเมืองไว้ไทยบรรยากาศให้เบิ่งครับ แต่ว่ามื้อนี้สิมาถ่ายบรรยากาศ มื้อนี้ได้ สั่งกับข้าวกับน้ำมาครับมื้อนี้ มื้อนี้สั่งหมูครับสั่งหมูมา ตัวหนึงครับ ส่งหมูมาตัวหนึง บ้านเฮาก็ว่าหมูแพงครับอยู่นี่แพงบ่แพงเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เนาะให้เบิ่งไกลๆแล้วกันเบิ่งใกล้บ่ได้ครับ ครับ นะครับสั่งหมูมาตัวหนึ่ง ตัวละหนึ่งพันแปดร้อยเช็คครับประมาณหกสิบกิโลครับผมเนาะ กลับเป็นเงินไทยเลยประมาณหมื่นเก้าหุ่นนี่ไอ หนึ่งหมื่นเก้าพันหุ่นนี่นี่
หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย
เดทเท่าไหร่
เหรียญละเหรียญละสิบจุดหก
ประมาณหมื่นหมื่นแปดกว่าตัวนี้ครับเนาะ ครับประมาณหมื่นแปดกว่า หนึ่งหมื่นแปดแปดพัน กว่าแหละครับเนาะ ทีมงานก็เลิกงานแล้วมื้อนี้ กะเพราะว่าไปซื้ออย่างไปซื้อขาเดียวมันแพงพี่น้องขาเดียวมันประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเนาะ
ขอเป็นวห้าครับ
ครับผม
ขอเป็นวห้านะเนี่ย
มาเลิกงานยังนี่
ยังครับ
อ่าวห้านะครับ
กินด้วยไงไปกินกับพี่เขาสองคนนะ
โอเคครับ กะประมาณนี้ครับเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งไปไกลบ่ได้เนาะครับอืมไปไกลบ่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนบล็อกแบนเอาก็ไฟครับนี่ครับให้เบิ่งตูดตูดนิดนึงครับหมูเนาะนี่นะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวบ่าวสมุนกันจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับมื้อนี้บรรยากาศ อ่าหากระเพรากับน้ำมากินครับโอเค เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยครับ เอาขาดบ่ได้ครับเอาเอาเอา เอาในมือออกนะสวัสดีพี่น้องป้องไปนะ
สวัสดีครับ
ในมือไหมเออในมือเออเซฟเก่ง
สวีดัตครับสวีดัต
นะเลิกงานแล้วบ่
บ่
เอา เลิกตัว
เลิกยังไหนที่ยังได้เก็บอยู่
ว่ะอ๋อ
เออกระเทศยังแล้วแวบนึงก็บ่โดนหรอก
โอเค
เอายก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 
เอาโอเคครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เริ่มเริ่มการพูดคนแล้วพี่น้อง โดย โจครับผม
คนหนองบัวคนหนองบัว
น้องวัวมานี่โอ้น้องวัวลำพูครับพี่น้องโอ้คือของเนี่ยวะ
หมดแล้วเอาคนพก คนพกหัด
อ่าน้องวัว
ลง
โอ้ยบ่พอสิฮ้อนพี่น้องน้ำบ่ฮ้อน
นั่นวะ อันนี้ตัวคุณนี่คนพกไปเอาวัวปลาหมอปิดวะ
ว่ามันเดือดกัน โดย
น้ำบ่ฮ้อน
เชฟเก่งครับเสียหนึ่งครับแล้วก็โจครับผม โจหนองบัวลำพูครับอำเภอไอ้
นะบ้างนะบ้าง
นาวังครับผม แม่นอยู่ว่าถึงตัวไอ้
น้ำว่างน้ำว่าง
ว้า
บ้านเดียวกันกันว่าพวกกูสอง
<laughs> พี่บังมา มาเล่นนี่พี่บัง
เดี๋ยว
เฮ้ยไปมีด
มาโชว์ฝีมือนี่นี่
มาถอดไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
เหลือแต่อัน
เอาเลย
กวดน้ำกับอันพับกล้องไว้ก่อน
น้ำบ่ฮ้อน น้ำบ่ฮ้อนจังวะ
ไปแล้ว มันเป็นยังไงไปอะไร
พูดคนครับพูดคนหมูเป็นไงพี่ พอได้เนาะ พอได้อยู่พอได้อยู่
กับตะกี้กับผู้ใดกับโจยรับ
อ่าเนาะ
เออตัวจนเบิดเนาะคนน่ะไม่ว่าบาทเจ้า
โอ้ เพื่อน ไอ้ชาวชีวะเรื่องเก่าข้างหลังมูมูนี่เอามาใส่เนาะสมัยนั้น
ฮะ
มูเอามาใส่
ยกเอาเยอะนะไว้ชาวบ้าน
พี่น้องปอกฝ่ายฟังเอาเด้อโอ้ยออกสื่อเด้อพี่น้องเออมูไปไฮก็ว่าตามเอาเด้อ เราเล่นพี่น้องเราเล่นเราเล่น เราเล่นครับเราเล่น นี่ครับทีมงานครับช่วยกันครับอยู่ อิสราเอลครับผม ช่วงนี้ก็ว่าหมูอยู่ไทยแพงเนาะพี่น้องเนาะหมูอยู่ไทยเขากับแพง
เอาขวดได้ป่ะนี่ขวดขวดได้อยู่นี่เนาะ
ได้ได้ถั่วได้กัน
เอาใส่กันไหม มามา
ไปไปเข้าไปกินกินเข้า
เอามาเลย
ไปเข้าเนี่ยไปลงมาไป
ต้นทางครับต้นทางพี่โลกครับ
เฮ้ยบอกคือไป ไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้ดูดิ
บิดโบเข้าวะ
เติมน้ำอีกเรื่อยนะ
โกมีไหมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้องน้ำพักเดี๋ยวเอาไป
มูโตครับมูโต
ไปบังแบบก่อนนะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปจังน้อยครับผม
มีเขา
ทุ่มโฮมกันเจ๋วพี่เจ๋ว อ่าฮ้อนแทบวันนี้เลือดบุบกเลยนี่
มีเขา
ช่วยกัน ครับ โอเคครับ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วง พูดคนครับผม โอเคครับผม
เอาคัปเตอร์มา
ตอนนี้ก็ เชฟเก่งกะที่เห็นยังนี่เมนู
ผมดิก้อยเรียก
ก้อยเลือดครับ เรียบร้อยครับจำเนี้ยเรียบร้อย
เจียวได้กระเทียมไหม
วาย
เจียวกระเทียมไปเนี่ย
ยอดเดียว
โอ้อันแมนอยู่อันนี้จะจะที่ก้อยนี่
เรียบร้อยครับผมตอนนี้กำลังโต๊ะพูดกัน โต๊ะพูดแล้ววันนี้เพื่อน ทีหนึ่งโต๊ะพูดเลยวะ ตอบกล้องคนนี้
ครับ
อ่า
นี่ต้องพูดแล้วสามพูดแค่สามพูด
กุ้งโต๊ะพูดแล้ววะ
ครับผม
เออโอ้ยเล่นน้ำกันได้ไหมโอ้ยแย่อยู่
เอาเลยพี่โอ้ เอาเล่นได้เลยหารครับผมก็เลยตัว
ไหน
พูดที่สาม
ล่อมาเนี่ย
เขาเจ้าสองคนนี่ไหม
อันจะไปใส่กล่องนี่เนี่ยสัน
บ่ได้อยู่กับห่อไปน้ำกัน
เอามาให้ก้อยเมื่อกี้ไหม
คุยเออคุยกันเนาะถ้าแบ่งไปแล้วกันคุยกันเนาะถ้าเพิ่นเอา
เจ๊อันสร้อยสร้อยเมื่อกี้
ครับโต๊ะพูดแล้วพี่น้อง
โอ้
กำลังโต๊ะพูดกัน มาแล้วครับโอ้โหเฮียผมอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวรอเลยเฮียเอาไม้มาร้องคาราโอเกะดิ
โอ้โหขับหมดเลยวะ
ไม่ไม่ทานป่ะผมจะไปอยู่ดิ ตอนนี้กำลังลงขันกันคนละสิบคนละซาว ไปซื้ออันนี้หมดแล้วไปซื้อคนละสิบคนละซาว
ไปไหมนวดป่ะ
ครับ
คุยไอ้ยืมจักรยานข้อหาไอ้เพื่อนเพื่อน
ยืมยังไงเพื่อนน้องนัง
จักรยานจักรยาน
จักรยานครับโอ้หล่อใช่ป่ะคนนวดคนเข้ามาเบิ่งเด้อเมียอยู่บ้านเด้อคือเห็ดตัวหล่อแท้นี่มีพิรุธบ่นี่
ได้มามาไทยมือบ่รอเว้ย
เอ้ยอยู่หล่อทีนึง ไปยืมจักรยานได้
โอ้ขอบใจมาก
อืมไปเก่งว่าให้ทีหนึ่งว่าท่านทีหนึ่งหูจักเพื่อนหลายท่านไปยืม
ไอ้แดงเนี่ยไอ้แดง
ตอนนี้กำลังขี่
ก็แบ่งเบียร์เขาป๋อง
กำลังขี่ไอ้
เขามากินลาบเนี่ยว่ามือแรง
กำลังขี่ไอ้ แบ่งพูดพี่น้องตอนนี้กำลังขี่แบ่งพูด กุ้งอย่ายิ้มแม่ตัวที่ได้ไปซื้อเราซื้อเบียร์
เบียร์ก็ได้ดอกเอิญไม่กินฮอดลาบเมียคนเดียวนี่
เอานี่ตอนนี้ก็ย่างยัง ตอนนี้กำลัง ย่างกินเรื่อยๆครับนี่ครับตอนนี้
แรงจะย่างมา
โอ้โตโตโต
ติดอยู่บ่วะ
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะหม้อคอยน่ะติดอยู่บ่
สาย
หมอได้ เตาทิ้งแล้วจังนี้
ครับ อันนี้คือ สุดสุดเด่นของหมู่นี่ขอตอบได้ว่าเป็นไทยแลนด์คารัตเด้อไทยแลนด์คารัตเนาะไทยแลนด์คารัตครับผมเพิ่งย้ายมานะครับเพิ่งย้ายมานะครับย้ายมาประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ นะครับ
บ่รู้ครับ
เอาพี่บังมาไหนวะ
อะไรพี่เอาดาวนี่ไง ก็บ่รู้อย่างอะไรพี่เอาดาว
นี่ครับอีกคนนึงครับชุดเหลืองครับพี่บังออกกล้องหน่อยอ่านี่ครับไทยแลนด์คารัตแต่ว่าอยู่นานแล้วครับอยู่อิสราเอลครับ กลับไปติดช่วงโควิดนะครับก็เลยได้กลับมาอีกไปพักอยู่บ้านประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วพี่บัง ปีกว่านะครับ ประมาณนั้นครับ
ส่งให้แล้ววะ
ครับโอเค ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเพราะว่าตอนตอนตอนฆ่ากะไม่ค่อยได้ถ่ายไปไหน โอเค ครับ ตอนนี้กับบรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้ครับไทยแลนด์อ่ารู้สึกว่าอยู่บ้านเฮากะหมูแพงเดี๋ยวไปต้องไปถามอ่าต้นทางพิโลกว่าต้นทางพิโลก ทำฟาร์มหมูอยู่บ้านต้นทางอยู่บ้านได้ยินว่าหมูแพงเหรอช่วงนี้
โลละเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
น่าจะแพงอยู่ครับ
แพงอยู่เนาะ
แมน
ถามว่าหมูวันนี้ตัวเท่าไหร่บอกพี่น้องหน่อย
พันหกว่ะ
พันแปด
พันแปดหรอครับ
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันกว่าบาทก็ประมาณหมื่นเก้าครับ
เก้า
ตีไปหมื่นเก้าครับอัดเลทมันดีเลทเงินดีไงครับ
หมื่นเก้าครับ โอเค
เอ้าไม่อยู่อ่ะ
ฮะ ว่า
เอา
เมียดูคลิปเมีย
นั่นแหละเหมือนเก่าเนาะ
หมื่นเก้าประมาณนี้แหละเพราะว่าเหรียญเงินมันสูงดิตรงนี้
สูงเขาสูงไหนขึ้นสูง
คนบักไหล
ครับผม
เพราะว่าหลังจากเที่ยงมาเหรียญขึ้นลงเลย
อ่า
จาก สิบจุดหกเหลือ สิบจุดห้า
น่าเห็นหรอครับนี่ อันนี้ครับวาลไว้นะครับวาลไว้ครับวาลไว้กระโดนนะครับวาลไว้ไทยแลนด์เราครับผม วาลไว้ไทยแลนด์นะครับ
เอาเคียงตัวนั้นมา
ทุกคนอาจจะจำไม่ได้นะครับพี่น้องแต่ก่อนผมยาวพี่น้อง ผู้นี้ผมสั้นตัด ว่าแม่นนั่นวัยรุ่นเลย เราก็ยังวัยรุ่นอยู่พี่น้องยังฮอตสี่สิบหรอครับ
แบ่งสาม
โอเค บรรยากาศ
เจ้าแบ่งครับข่อยเบิ้ล
ยัง
หมูไหม
อ่า
มันหลายผู้
เดี๋ยวแบ่งว่าเดี๋ยวจะคุยกัน
บอกมันแบ่งสามพูนไงตัวโจ้
ถ้า ถ้า จะถ้าจะให้เพิ่น
ลงเงินแก้ว
สองร้อยกับแบ่งมาให้เพิ่นบอกด้วย
โอ้ยผมแซ่บบ่มี
คุยกันเอาเพราะว่าถ้าถ้าเพราะว่าเพิ่น พอกันสามร้อยคุยกันเอา แบ่งแล้วจะคุยกัน
สามร้อยไง
โอเค
อ่าตัวแบ่งแบ่งกันอีกไงสามร้อยไง แบ่งหลาย
ครับ
บอกมันสามพูนไงมัน
ไม่อย่างนะ
ครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทวีเนี่ย
ทวีเนี่ย
ครับ
ทวีเนี่ย
เออทวีเนี่ย
อ้าวเอาหนึ่งสองสาม
เชฟเก่งครับกำลังถ่ายรูปครับมื้อนี้เราจัดเมนูให้โอ้ ครับ
โอ้จากไหนบ่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
มีต้มพี่น้องอันนี้
เห็นค่อยอยู่พี่
เป็นลาบ
ทุกคนทุกคน
โอ้ยใหญ่โอ้ย
ลาบใหม่เนาะอันนี้ใครบอกกินดิบกะขอโทษขออภัยครับอันนี้ต้ม
คือเอาช้อนมา
ครับผม
เอาซ่อนน้อง
โอเค
โอ้กินอะไรแล้วข่อยมันนี่ ไปสินั่งเบิ่งที่เจ้ากินก้อนมันนี่
อะไรเพื่อนมาดิ หมูตัวนึงเห็ด ถือว่าสามัคคี
โอ้แซ่บ
คือพลัง
เทั้งย่างเทั้งก้อยเทั้งต้มมีครบทุกอย่างนะ
แน่นปะ อืมเดี๋ยว
อัน
เอาช้อนนี่
ครับอันนี้แต่เบิ่งชุดครับอันนี้เป็น
โดนโดนสุดมันอันขั้ว
ไทยแลนด์คณัตนะครับนี่เอิ้นแวร์ไทยแลนด์คณัตเลยครับผม
ขั้วบ่โดนซ้ำหลับอ่ะ
ครับ
ขั้วเนี่ยว่ากันมันบอกข้าวเดียว
น้อง น้อง
หลับนี่โดนนี่ลี
น้องน้องภูมินะ
หลับตะไวสามครึ่ง
นะครับ
หลับตะไวสามเนาะ
มาแล้วครับอันนี้ก็อีกคนนึง
หลับ
มามามา
ครับที่ย้ายมาใหม่นะครับย้ายมาใหม่สองคนครับ
มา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 เพื่อนนี่นี่พี่นั่ง
อ่าน้องภูมิกับพี่บังครับสองคนครับ
หลับตะไวสามไอ้ลงมาเนี่ย
โอ้ย
อ่า
ค่อยเนี่ยไม่ได้กินแล้วมันเหมือนเดิมไปแล้วค่อย
หามหามมึงยี่สิบ
อันนี้ย้ายมานานยังนี่
โอ้สามปีเลยนี่ผมได้
สามปีแล้วครับ
อุ้ย
อย่าให้ลูกดูนะ
แต่ก็ไอ้เขาอันตะอ้อม
เฮ้ย
ให้ลูกดูคลิปนี่ไม่ได้นะเนี่ย
เล่าเฮ็ด
โอ้ยยังไม่ได้มีเมีย
เรามีบักบักแคนนะ
ว่ากันดิ
โอ้ย
โสดด้วยครับเอ้ย
บ่ได้บ่กินมันเข้า
เราบักแคนเขาส่งมาตะบันแต่บ่เฮ็ดใส่หลายเลย
โอ้ยเมาแล้วคนไม่ได้กินข้าวอีกแล้วคนวันนี้
ใส่น้อยเดียวใส่พอมีกินใส่หลายนี่หรือกิน
โอ้สองมือเลยได้ดิไม่ได้กินข้าวเลย
ใส่ออกกินลาบลาบงัวลาบมันคือกัน
ขอ
ข้าแต่เมาเว้ย
ฮะลังเทียน ใส่นิดเดียว
ดูอาหารครับ
เอาเอา
มันหอม
ดูอาหารหน่อย
กินก่อนพี่
พี่แดงไปไหนไอ้แดง
ขอสัมภาษณ์เชฟ
ลาบงัวกัน
เหม็นนอกโลพี่
เชฟครับ
อันนี้มันอันนี้บริคนละคนเลย
เชฟ ดูกล้องหน่อยครับเชฟ
ครับผม
อ่าวันนี้คิดว่าอาหารเราเป็นยังไงฮะ
เปลี่ยนครับมือนี่
เปลี่ยนไปลาย
ครับ
เอาเว้าเล่าหลุดพี่น้องเปลี่ยนไปลายท่านโอ้ย
ครับเปลี่ยนครับมือนี่
บ่เหลือพี่น้องบ่เหลือเชฟเก่งนะครับคนเดิมครับเพิ่มเติมคือหล่อกว่าเดิมเพราะตัดผมมาใหม่นะครับผมหน้าเด็กนิดนึงนะฮะ
เชียร์หิว
หน้าก็จะ เด็กนิดนึงนะครับผม
คิดฮอดโคตรตะ
อุ้ยหน้าเด็กแต่ใส่แล้วเจ้าก็ได้พี่
อืม
โอ้
พี่บังออกออกกล้องไม่เป็นไรนะขออนุญาตนะครับออกกล้องหน่อยครับผมออกกล้องหน่อยครับแล้วก็ ไปดูกันใน YouTube นะครับผม
พี่บังพี่บังไม่ใช่คนใต้นะคนปิรุ
อืม
พี่โลโอ้ลืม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 
ไม่ใช่คนใต้คนปิรุ
เอ้าแล้วไอ้คนบางละกำมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คนในนากลางไหนอ่ะต้นต้นนากลางไหนอ่ะ
นี่ ไปใส่มาเลยสองคนนี่
คนละไม่เหมือนกันนะ
มาเด้อกินข้าวกินน้ำได้พี่น้องเอ้ย
หาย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 
อ๋อกินข้าวไปแล้วอิ่ม ไม่อิ่มได้ไงเพื่อน ย่าง
ว้าทั้งอย่าง
ทั้งย่างทั้งอะไร
ใส่หมูเนาะเว้ยอย่าว่าว่าดี
ทั้งอย่างหูหมูย่างหีหมูโอ้
โอ้
หูหมู
ย่างไอ้หางหมูหางหมูมันอยู่ไกล
หางหมูอ่า
โอ
มันอยู่ไกลมันอ้ยู่ไกล
ยตื่นปั๊บก่อยอุ้ยแย่อยู่
จับหลายนัวหลายพี่น้อง
ผักผักมันผักเลย
ครับ
ครับครับ
วันนี้กะบรรยากาศ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
ประมาณนี้
มีบุญมีบุญมีบุญมันนี่มีบุญ
ถือว่า โอเคอยู่บ่หมู
มีบุญมีงานนะตุ่มโฮม
มันก็โอเคอยู่ ก็พอเอาอยู่
หนึ่งมันกะสดเฮาเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ มันก็โอเคอยู่ดอก
มันก็โอเคอยู่เพราะว่าอย่าง
แต่ว่ากะ
ดีละนายจ้างมาให้เอาเข้ามา
ปรับเปรี้ยวนิดนึง เนาะ
ย่าน
อืม
ปรับเปรี้ยวนิดนึงเนาะ
แต่นายจ้างบ่ให้บ่ให้เอาเข้ามา
แม่นไปขอมาเลย
ที่อยากว่ามันผสม
เท่านั้นละ
กินกินกับผักนี่แล้ว
อันนี้มา ที่อยากมันผสม
ย่านอย่างเดียวละเรื่องครัวเรื่องอย่าง
มันผสมเนาะปรุงมา
บ่ค่อยมีปัญหาดอก
เนาะแม่นอยู่
ผสมเออ โอ้มันกุ้งว่าบ้านเนี่ยเขาก็บีบหน้าให้หน่อยนึงก่อนก่อนขึ้นไปให้กุ้งเนาะเขากินมันเนี่ยมันก็สมเนาะ
ไอให้ให้เชฟกินข้าวใหญ่ๆให้พี่น้องป้องปลายทุกคนเพิ่นเบิ่งนะ
อืม
อิ่มป่ะ
เฮ็ดเองกินเองครับ
อ่านี่ครับเบิ่งคำใหญ่ครับ
ยับมายับมายับมา
ปกติผมบ่กินลาบดิบครับ
แน่นอน นี่เองครับ
ผมบ่เฮ็ดเอง
นี่ครับคำใหญ่ๆโตเลยมาด้วยครับกินข้าวด้วยกันครับ
ลาบหมูครับเลือดหมู
ลาบหมูครับเลือดสดๆเลยครับ เบิ่งเอาพี่น้อง
ที่สุดของโลก
เดี๋ยวแบบอันบ่าวสุคนไทยนี่ก็ยากน้ำเขาอยู่แต่ว่าขอขอไทยขึ้นหน่อยพี่น้องเพราะว่า
ไม่อยากพากไม่ต้อง
อืม
กินอิ่มๆนอนรับๆกวนคักๆบาด้เนี่ย
โอ ย
เจ็บเกียงเจ็บเกียงเท่าละ
หลับฝันดี เชฟเก่งอยู่แล้ว
ตายผู้นอนนั่งมันนี่ตายไปรับไปนอนหรอกตาย
ตายหลับฝันดี้
โอ ยเจ้าคือว่าบ่จังสั้นพี่เจ้าก็ดิ
อืม
ไอ้
บ่ให้ไอ้ตายไปแล้ว
บอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะตกลงกันเนาะตกลงกันบ้างเดี๋ยว
ผมซื้อหูฟังแล้ว เจ้าโกนรถ
เออ อ่า
คอยจะเบิกคอยจะเอาหูอุดสองห่างฟังอาจารย์ยอดเจ้าก็โกนไว้บาดเนี่ย
คนอยู่ดีกินแซ่บมันก็กวนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
อืม
หูฟังเท่าไหร่กามากามาจักบาท
สามสิบ
ร้อยหนึ่ง
โอ้หนึ่งพันบาทไทยครับร้อยร้อยเชคเกลครับ
เอาของถือกซื้อของถือกซื้อของถือก
นี่คลองทึกนะครับชาวบ้านเฮาหนึ่งพันบาทไทยเฮาครับ
หนึ่งพันกว่าเลยเนาะ
เออพันกว่าอยู่ดอก
โอ้พันกว่า
พันกว่า
ซื้อของแพงบ่ได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออเดือนหน้าแล้ววะ
อ่าโอ้แต่ตัวนั้นมันดังดีป่ะเพื่อนเอาลำเอาเสียงขึ้นนี่ตุ้มตุ้ม
ถึงไหม
ดังดีดังดีขอทาย
ไม่ต้องเอาไอ้เอาแก่ๆหน่อยจะได้กรอบ
อืม
โอ้ยให้เห็นเบาหน้าเบาสักคนมาพี่น้อง ตาก็ได้
ให้เรียนได้ละขวด
อ้าวอยู่ตรงกันอีกวันนี้เออ
นั่นน่ะอยากนอน อยากนอนจังหน่อย
ตัวนี้ไม่ค่อยนี่เลย
มาดิแม่โอ้ย
ครับผม
เก็บไปแน่แมทอะไรกันดิ
เอาไปใช้เลยโอ้ไอเบาคอกเด้ไม่ยากเลย
โอ้ เออไม่ได้ว่าอย่างหรอกพี่
พี่บังอำเภออะไรนะ
เฮ้ยไม่มีหัวตะไคร้
เออบางละกำ
จะอร่อยแล้วก็
บางละกำครับผม
เออ
ใครชอบกินนั่นมะละกำมะละ
แล้วก็
มะกำบ่
หัวข่าสดนิดนึง
ละกำละกำ
มันติดมันติด
หัวข่าดองไม่ได้
มันมีละกำก็
อุทัยธานีเปล่าพี่
เลี่ยนเลย
อุทัยธานีเนาะ
หัวข่าสดด้วย
บางละกำ
คนคนละคนบางละกรรมทำไม
แล้วก็
ชื่อบางอะพี่
ตะไคร้ตะไคร้
<laughs> นี่ขำเลย
เทียมเทียมเล็กบ้านเราอ่ะ กระเทียมเล็กลูกเล็กบ้านเรา
พี่พี่ชื่อบางยิงเนาะ
เข้ากันอ่ะ
อ๋อพี่บังนะครับผม
แม่นติ
ขอขออนุญาตล้วงลับตับแตกนิดนึงพี่อายุเท่าไหร่พี่ล้วงลับตับแตกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมทายก่อนบอกโดนทายประมาณสักสามแปดได้ไหมพี่
แปดสามเก้าเลยอ่ะ
โอเคยังยังถูกนะอันนี้ทายนะไม่รู้ก่อนทาย
อดีตอดีตไอ หน่วยรบไอ อาร์ เค เค เนี่ยเลยได้ชื่อ
อ๋อ
พี่บังมาเออก็ย้ายมาอยู่พี่โลกมา
พี่บังอ่า นี่ไม่ใช่ปลอมตัวมาอิสราเอลเปล่าพี่ไม่เนาะอ๋อหรือว่าปลอมตัวมา
เอ้ยเจ้ากับพี่คือคนอาหรับเดี๋ยวว่าดีกว่า
หลับอย่างเดียว
แล้ว
อ่ะเราอย่างเดียว
จะหลับอย่างเดียวเลยครับนี่นะครับเป็นวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับกะเว้ามัวหัวม้วนกินข้าวแรงกันครับนี่ครับอยู่กันแบบฉันพี่น้องเนาะ อ่าโอเคบ่แม่นน้องบ่าวสกลถ่ายมาหาที่ว่าหิวล่ะพี่น้อง
อืม
เออบ่บ่ถ่ายเองได้สิว่างเลยวันนี้หิวเข้าเนาะ
อืม
อันนี้ย่างก็เหลือเด้
บางบางบางที่สาม
น้องที่สาม <laughs> ครับก็
อย่างก็เหลือเด้อนี่ย่าง
คันบ่ให้แล้วกินนี่หมดเรื่องหลายกว่าหันเนาะ
เป็นวิถีชีวิตนะครับ
บางที่สาม
ถ้าไผที่กำลัง
บาง
กำลังจะมาล่ะกะที่กำลังรอบินกะมาครับผมอยู่นี่กะถือว่าโอเคครับอยู่บ้านบ้านเฮาครับอยู่อิสราเอลถือว่ามาอิสราเอลนี่คือ
ผู้สิมากับ
กะ
เลือกแต่ตัวเยอะเลย
บ่ต้องคิดหยังหลายบ่ต้องเตรียมหยังหลาย
แมน
เตรียมแต่ยากับแนวกิน
แมนเตรียมใจแล้วนะ
เตรียม เตรียมตัวแน
นะ
เตรียมใจเตรียมใจ่แล้ว
เพราะคันว่าสิมาคือใจมันมาเลย
เออ
เตรียมแต่ยากับแนวกินละเสื้อผ้าบ่ต้องเตรียมได้ดอกมาหาแถวนี้
ครับ
ฟิตร่างกายให้เจ้าของให้มันฟิตแน่
กะ คือ คือเพื่อนจะว่าคือยาพวกยาพวกอย่างนี้เตรียมมาครับเพราะว่าบ้านนี้ น้อยนักไอ้นะถ้าเจ็บเป็นอุ่นนายจ้างสิบ่ค่อยพาไปหาหมอครับ
ครับผมงาน
มอง
แมน
งานมา
มองอื่นอาจสิพาไปดี
แมน
แต่ละมองบ่คือกัน
แต่มองนี่นี่ขนาด
นี่มองเนี่ย
ยิบที่หาเข็มเขาก็บ่ให้เข้าไป
แมน
หยุดงานเงินก็บ่ได้เองสินะ
ยาก็บ่ได้กินจังเม็ด
ว่าเก็บร่องนี่ไปโรงพยาบาลปุ๊บนี่ทำทากับบักนึงเอายาแดงหน้าปวดอีกก็ได้ก็ได้ก็ได้หยุด
ที่เก่าไม่ แค่ขานกันก็ไม่นายก็พาไปหาหมอเลย
แมน
ได้หอดเงิน
แมน
สวัสดิสวัสดิการดีเฉพาะคนมีวีซ่า
นี่หอนเนาะ อืม
เออ
คันคนผีมากก็คือบอกเลยว่า
นะ
คุณเจ็บเป็นยังไงก็คือก็ต้องอยู่ตามสภาพ
แมนครับหยุดกับ
บ่บ่
หากินเองกลัวเจ้าของเองนะ
บ่ได้เงิน
มันมันเป็นบางเขตกันเขตภาคใต้แม่นดูแลรักษาดี
อันนี้คือ
ยอมรับเลย
บ่แม่นว่า
เห็นประสบการณ์พยมกันนะ
แต่อยู่ว่างนี้ครับแล้วแต่ถ้าไปถึงว่างดีกะ
เขตภาคใต้เห็นแต่อยู่ภาคเหนือบ่นะ
ก็ดีไป
ดีไปนะครับผมเนาะประมาณนั้นครับกะบอ
มันมันอยู่กับนายจ้างอะนะ
บอกล้าอยากว่างว่าง
นายจ้างดีก็ดี
สวัสดิการดีภาคใต้
ว่างดี ว่างดีก็ดี
แต่ว่าเงินบ่ดี
แมน
ผมบอกตามตรงเลยครับ
นี่
ภาคใต้นี่สวัสดิการดีแต่เงินบ่ค่อยดีครับ
เชฟเก่งเพิ่น เชฟเก่งเพิ่นไปอยู่ภาคใต้มาแล้วครับผม
ครับ สามปีครับสามปี
สามปี
กับน้องบักอันนี้ครับนี่ย่อมกัน
งานอย่างงานสวน
นี่แน่
งานปลาบักเพชรบักพริกบักเพชรแอปเปิลนะ
อ่า อ่า
เจ้าอย่ามาซี่จังสั้นจังซี่
โอ้บักเพชรแอปเปิลบักเพชรแอปเปิลบ่แม่นบ่บ่ได้ดีเลยบักเพชรแอปเปิลมึง
เออ เออ
อ่า
บักพริกแอปเปิลเห็นไหมครับ
เสียบัดข่อยเจ้า
เอาเดี๋ยวมาแล้วกันบ่ดิ
มากันเนอะ
เขาเช็คเองก่อนโอ้ย
โอ้ ครับมากับไอ้ทรายอะล่ะไอ้ทรายมันดึงมา
อ่า เอาหักกันเนี่ยกันนึกเจ้าละเอ้ย
โอ้ยก็คือเก่าอะล่ะ
จุ๊บเนื้อจุ๊บแก้มจังหวัดเนื้อ
ป้าเขาเป็นผู้สาวเนี่ยเอาแท้ว่ะ
นวดนวดนวดร้ายบ่เอาบ่
ครับโอเคครับยังไง เบาสกุลขอลาไปด้วยคลิปนี้ถ้า
เออเอาแท้ตัวนี้
คลิปหน้า
ครับ
สิ
เรื่องสวัสดิการดีภาคใต้ดีตัว
เป็นยังให้กินกะให้พี่น้องรอติดตามครับ
เก็บต้องเก็บยังเนี่ยพาไปหาหมอมีหมอยังไปหาหมอมัน
สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบาสกุลหน่อยเด้อ
เขียวหักว่าไปใส่หัวเขียวปลอม
กดกระดิ่งนี่ไหมโอ้ย
กดกระดิ่งพร้อม
โอ้ยมาเดี๋ยวโอ้ยมาเดี๋ยว
ครับผม ครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ฟันหักเหรอ
ครับผม
คือเอาคือเอา
ครับผม
ฟันหัก
พี่
ครับ
มึงถอนเขียวบ่
อาทิตย์ลงที่นั่นด้วย
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฟันฟันมันหัก
เอาสวัสดีนะเพื่อนลูกบ้าง
อ่าสวัสดีครับ
พาพี่ไปถอน
อ่
โอ้เบียร์ว้าว
ฟัน
าโอ้
เบียร์เบียร์สวัสดีครับ
โอ้ยมีแต่ปองเป้า
ไปลงไก่ด้วยกัน
อืม
เอาลาลาพี่น้องเนี่ยลาพี่น้องเนี่ยสวัสดีครับ
มือชน
บ๊ายบายครับ
เออสวัสดีครับครับผมโอ
มันออกให้ค้รึ่งกับครึ่ง
เมียเห็นเป็นเมียด่าเลยอะ
เนี่ย นอนอยู่เกือบอาทิตย์หนึ่ง
มันมันแบบ อืม
มือแตกอ่ะ ถ้าเย็บถ้าเย็บก็ประมาณสี่ห้าเข็ม ไม่พาไปเย็บเนี่ยแหละที่ไปลงไก่ที่วันแรกที่ไปด้วยกันให้ระวังเวลาดึงล่า
เปลี่ยน เปลี่ยนกองโสนั่น
เพราะว่า
ถอยหลัง
มันแคบไง
นั่นแหละ